ขนาดท่านไปเป็นพยานขนาดนี้ทำไมดูเหมือนคุณทักษิณจะชิวๆสบายๆมังกรติดปีกไม่กลัวอะไรเลยท่านเสรีพิศุทธ์ครับ
รู้ได้ยังไงว่าเขาชิวๆ
เอาก็ดูแหมไปปราศัยหาเสียงปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้เลย
ผมว่าเขาเป็นคนที่ว่า รู้อะไรนะ มากพอสมควร อย่างสมมติว่าชิวๆเนี่ยไม่ว่าคดีชั้น14คดีที่ครอบงำพรรคคดีที่ดินอัมพายคดีนู่นคดีนี้หรือแม้แต่ไอการที่จะไปหาเสียงนายกอบจอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะผิดไม่ผิดว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้หรือไม่ได้นะ เขารู้แต่ว่าเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จอ่ะ มันยังเขาก็รู้ขั้นตอนของกฎหมายใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยนะเขาสามารถหว่านเงินไปได้ทุกองค์กรเลยรู้ความเคลื่อนไหวหมด ถูกไหม อย่างจะเห็นไหม อย่างกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ครับ
จะถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุก คุณว่ารู้คำพิพากษาก่อนไหม
เมื่อตอนนู้น ครับ อ๋อ ถ้าเทียบเคียงใช่ไหม
รู้คำพิพากษาก่อนถึงหนีทันทีไง
ฮะ
แต่ตอนนี้โอ้ยเรื่องต่างๆมันอยู่ที่ชัดเจ้าหน้าที่ดังนั้นเรื่องชั้น14อยู่ปปช.จะเสร็จเมื่อไหร่เขาก็รู้
ฮะ ครับ ครับ
ปปช.ไม่ได้มีอำนาจชี้ขาด ใช่ไหมถ้าจะฟ้องก็ฟ้องไปสิ ไปอยู่อัยการอีกที่อยู่อัยการอีกเมื่อไหร่แล้วกูจะรีบไปทำไม
แสดงว่าคำพูดของผมที่บอกว่าอุ้ยใครเห็นคุณทักษิณแบบดุดัน
ใช่ไหม
เด็ดขาด มั่นใจชิวๆอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คือตอนนี้ มีเวลาที่จะหาประโยชน์กับตัวเองกูรีบไขว่คว้าไว้ก่อน ใช่ไหมเอ้าเขาเป็นคนอย่างนี้ไม่ก็ไม่ร่ำรวยอย่างนี้หรอก จริงไหมล่ะ
โอ้โห
ก็เป็นนักเรียนในร้อยตำรวจด้วยกันมันมีอะไรเล่า ไม่มีอะไรแต่ก่อนยังเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นเลยใช่ไหมจริงป่ะ
ครับ ถ้าตามที่เขาเคยเล่านะว่าเขายังวิ่งแลกเช็คเว้งกันครับ
ใช่ เช็คเด้งหมดอะไรต่างๆเป็นหนี้เป็นสินแล้วทำไมนี่ร่ำรวย อย่าว่าผมไม่รู้ว่าเขามีเท่าไหร่แต่แค่อุ้งอิงโชว์มาก็ 13,400 ล้านแล้ว
เขาบอกเขามี 60,000 ล้าน
ไม่นี่เฉพาะ อุ้งอิงมีนะ
เฉพาะลูกคนนี้นะ
แล้วลูกคนอื่นมีอีกตัวเขาอีกมีเท่าไหร่ตกลงเนี่ยนะมาหามายังไงเราเพราะฉะนั้น
ฮะ
เขา ชีวิตของเขาเนี่ยหรือความคิดของเขาต้องเอาไว้ก่อน
ครับ
อย่างตอนนี้เลือกอบจเหรอ มาเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้นะ ฮะตามระเบียบคณะกรรมการเลือกตั้งแหละแต่กูเอาละเพื่ออะไร กูจะต้องเป็นนำทัพนะในจังหวัดต่างๆถูกไหมเพื่อให้นายกอบจให้มากที่สุด เพื่ออะไรเพื่อผลการเลือกตั้งสสครั้งหน้าได้มีสสมากที่สุดและเป็นไปได้ขอให้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะเพื่อจะดำเนินการแก้ไขกฎหมายอะไรก็ได้แล้วกูจะได้ทำสิ่งที่กูใฝ่ฝันไว้ได้
ครับ
สิ่งที่กูคบกับฮุนเซนกูอยากจะเป็นเหมือนฮุนเซน
โอ้
อ้าว
เอาเรื่องนี้เลยนะ
เขาจะต้องไปถึงจุดนั้นให้ได้เพราะฉะนั้นผมเรียนเลยใครฟังอยู่ผมตอนนี้โดยเฉพาะคนในวังเวิงต้องระวังตัวให้ดีนะครับอย่าไปหลงกลอย่าไป หลงเชื่อชดเลือกคนพวกนี้มาทำงานให้ ท่านจะเสียประโยชน์ในอนาคต
ไม่ได้โกรธเคืองเขานะนี่ให้ร้ายเขาเกินไปเปล่า
ไม่ได้ให้ร้ายเลย คุณต้นดูภาพที่ผมชี้แล้วจะเป็นไปได้ไหมในอนาคตเขาคิดรอบคอบเขาจะเดินสู่เป้าหมายแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็ทำอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่สนจะมีอะไรเหรอกูมีเงินทุ่มได้ก็ทุ่ม ใช่ไหมทุ่มไม่ได้ก็กูก็หาทางอื่นใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็ หงุดหงิดหงุดหงิด ไม่รู้ไอ้เสรีมันจะเอาไงเว้ย
เพราะฉะนั้นวนกลับมาที่คำถามของผมคือไม่ใช่ชิวๆอาการนี้เรียกกระวนกระวายได้ไหม
ฮะ ไม่ชิวหรอก ก็วนกวายนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไงเห็นไหมคุณทักษิณพยายามจะขอไปต่างประเทศอยู่เรื่อย
ใช่มีข่าวว่าจะขอไปอย่างน้อย2
ใช่ไหม
ครั้ง
นะครับนะซึ่งก็ไม่สำเร็จ
อ้าวแต่เขาบอกว่าเขาขอไปเพื่อไปหาหมอครั้งหนึ่งนะและอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะไปเจรจา ธุรกิจแต่ศาลไม่อนุญาต คุณเสรีพิศุทธ์คิดว่าเขาขอไปทำไม
หรือไปในฐานะเป็นที่ปรึกษามหาเทอะไรต่างด้วยนะ
ใช่ คิดว่าเขาขอออกไปต่างประเทศทำไม
นะครับเขาขอนะเพื่อจะหลอก สังคมหลอกศาลอะไรต่างๆครั้งนี้ไปครั้งนี้กลับครั้งนี้ไปแล้วไม่กลับเลยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อุ้ย
ใช่ไหม
อันนี้เราไม่ได้ปักปำเขาใช่ไหม
เอาละ ก็ ครั้งที่แล้วทำไมเขาหนีไปได้ล่ะ
ครั้งที่แล้วไปดู
อ้าวทำไมศาลอนุญาตให้ไปดูแล้วคืออย่างนี้นะผมก็ผ่านคดีความมาเยอะแยะแล้วนะ
โอลิมปิก
การที่นัดหมายในสงฆ์ในศาลนัดคู่ความไปแล้วจะต้องพิจารณาพิพากษาจะต้องพิจารณาคดีในวันนั้นเวลาจะสืบพยานกี่ใครมันก็วางโปรแกรมไว้หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เมื่อวางไปกรมมันก็ต้องดำเนินการตามโปรแกรมที่ก็รู้ล่วงหน้าแล้วรู้ล่วงหน้าแล้วยังจะทะลึ่งนัดใครเรา จะไปมีธุระอะไรแต่ตอนนั้นก็จะมีธุระก็ขออย่า ให้เป็นไปตามที่ศาลนัดดิมันจะไม่ได้เสียงานของทุกฝ่าย
ฮะ
ทั้งศาลทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นนัดกันแล้วแล้วคุณก็จะมาขอเลื่อนอย่างเงี้ยผมว่าไม่ได้มีเหตุจำเป็นเลยนะ
ทีนี้ผมจะถามนะที่ผมไม่ใช่คั่นเวลาอะไรนะ
ฮะ ฮะ
กำลังขู่คุณทักษิณแบบว่านี่อดีตเสรีพิศุทธ์จับมาแล้วทั้งบ่อนทั้งเด็ดหัวเด็ดนู่นรอบนี้ไม่รอดแน่ๆคุณทักษิณกำลังขู่เขาหรือเปล่า
คือชีวิตผมกับคุณทักษิณมันคล้ายกัน แต่คนละอย่าง ใช่ไหมฮะที่คำว่าคล้ายกันคนละอย่างเนี่ยของผมรับราชการตำรวจจนถึงสูงสุด ใช่ไหมแล้วผมผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นความตายมาเยอะเนี่ยผมปราบปรามผู้ก่อการร้ายเห็นไหม
ครับ
ในป่าเขาจนได้รับพระราชทานเครื่องราชพิธานอมิศักดิ์รามาธิบดีนะฮะต่อสู้มานะคดีความต่างๆเยอะเห็นไหมไม่มีใครทำอะไรผมได้เลย นั้นประสบการณ์ผมสูงด้านนี้
ไม่ได้ขู่เขานะ
เพราะฉะนั้นผมถึงไม่กลัวใครใช่ไหมทีนี้คุณทักษิณเขาเหมือนกันนะเขาก็ผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะถูกไหมต่อสู้จนถูกปฏิวัติไปดูครั้งนี้ไปต่างประเทศ แล้วก็ถูกคดีความเยอะๆแต่เขา ก็จบด้วยถูกจำคุกนะเขาไม่ได้แบบผมนี่ไม่มีอะไรสักอย่างใช่ไหมที่มากำกายผมได้เพราะฉะนั้นชีวิตเขาก็ต่อสู้มาเต็มที่ผมก็ต่อสู้ไปเต็มที่นะแต่ในเรื่องธุรกิจผมสู้เขาไม่ได้
ฮะ
นะแต่ในเรื่อง กฎหมายเรื่องความเป็นความตายการกล้าคิดกล้าตัดสินใจเขาสู้ผมไม่ได้ผมคิดตัดสินใจเพื่อประเทศชาติเขาคิดตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของตัวเขาเอง
ครับ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว